คลิปนี้นะคะ popklin จะมาบอกวิธีทำแป้งซาลาเปาของ popklin นี่เห็นไหมเป็นสูตรแบบว่าได้ทั้งนึ่งและก็ทอดเลยนะคะ popklin จะใช้แป้งสาลีนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็ยีสต์หนึ่งฝาขวดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะผสมแป้งอันนี้นะคะ กับน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็รอให้ยีสต์ขึ้นนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีหรือว่ามากกว่านั้น เราต้องดูให้แป้งเราอะมันขึ้นก่อน เราถึงจะนำมาใส่เกลืออีกหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ แล้วเราก็ต้องนวดอีกทีหนึ่ง เราต้องนวดอีกครั้งหนึ่ง แต่การนวดนะคะ เราต้องนวดแบบนานๆหน่อยนะคะ นวดแบบแบบนวดแบบตบไปตบมาตบไปตบมาจนกว่าแบบว่า แป้งมันจะเนียนนะคะ แล้วเราก็ไอตอนที่เรานวดนะคะ เราต้องเราต้องแบบ ใส่ อ่าแป้งสาลีนะคะ แบบนวดมือด้วยนะคะ แล้วก็นวดจนกว่าแป้งมันจะนิ่มแบบนิ่มสวยเราถึงจะ อ่าดึงแบ่งแป้งออกมานะคะ แล้วก็ขึ้นรูปนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ที่เราเตรียมไว้นะ แล้วก็จะนำไปนึ่งหรือนำไปทอดก็ได้นะคะ ก็จะออกมาเนื้อแป้งนะคะ มันจะออกมาเนียนสวย ถ้าเรานวดดีแล้วเราตบดีเราตบแป้งเนียนดีอะเนื้อแป้งมันจะออกมาเนียนสวย แล้วก่อนที่เราจะนึ่งนะคะ เราต้องรอให้แป้งของเรามันขึ้นก่อนนะคะ ให้มันขึ้นอีกสิบนาทีนะคะ จึงเป็นดังภาพที่เห็น
เราจะมาแบบธรรมดาไม่ได้นะคะ เราต้องมาทั้งซึ้งเลยนะคะ อย่างเรานะคะ จะได้รู้ว่าเราทำเองนะคะ เราต้องมาทั้งซึ้งเลยนะคะอุ้ยร้อนๆเลยนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ กินได้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีกระดาษรองเตาด้วยนะคะ ใช้ผ้าขาวบางรองเอานะคะ จะได้รู้ถึงความแบบทำเองนะคะแบบมันไม่มีกระดาษรองเตานะคะ ผ้าขาวบางรองไปเลยนะคะ